สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม พ่อน้องโตโน่ FC มวยไทยหรือว่า ต้นมวยเด็ดเจ็ดสีนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ หรือ มาทัศนะทีเด็ดมวยช่องเจ็ดสีวันนี้นะครับ ประจำวันอาทิตย์ ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ คู่ที่ 1 ครับ น้ำหนักนะครับ เพชรประภาพร มาพิกัด 107.2 ลด 0.2 ปอนด์นะครับ ส่วนน้ำเงินเจ้าศักดิ์นาคาอบจนครพนมมา 107 เท่าพิกัดนะครับ คู่นี้นะครับเจ้าเพชรประภาพรเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับ นอกได้ในดีอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับ วันนี้พบกับเจ้าเพชรนาคาจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีกว่านะครับ แต่เจ้าศักดิ์นาคา ผลเสียก็คือเขาหายไปนานครับ หายไปร่วม 9 เดือนนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายเลยนะครับ คู่นี้เลทเปิดเพชรประภาพร 19 นะครับ ผมยังมองไปที่เจ้าเพชรประภาพรดีกว่านะครับชนะติดต่อกันมา 8-9 ไฟหลังนะครับ วงนอกได้วงในดีโดยเฉพาะวงในนะครับ แทงเจ็บมากๆครับ แล้วอีกอย่างเนื้อตัวดีกว่านะครับ สูงยาวดีกว่านะครับ วันนี้ให้ทีเด็ดไปที่เจ้าเพชรประภาพรครับคู่แรกนะครับ จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ มวยพอๆกันนะครับ แต่ วงในเพชรประภาพรกินนิ่มเลยนะครับคู่นี้ แล้วก็เรื่องสภาพร่างกายนะครับ เจ้าเพชรประภาพรเคลื่อนไหวตลอดนะครับ ส่วนเจ้าศักดิ์นาคานะครับ หายไปนานเลยครับ หายไป 7 8 9 เดือนเลยครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายเลยครับ มองว่าเบียดไปแล้วปลายๆจะยุบนะครับ คู่ที่ 2 ครับ <coughs> พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับ มวยจังหวะ ฝีมือวงนอกเตะ ซ้ายต่อยซ้ายนะครับศอกคมนะครับ ตัวนี้พบกับเจ้าซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตเจ้านี้ก็หายไปนานเหมือนกันครับ เจ้าพยัคฆ์ก็หายไปนานเช่นกัน ซุปเปอร์ไบค์ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ นะครับ วงนอกได้วงในเหนียวแน่นนะครับซุปเปอร์ไบค์วันนี้ได้ลอยกว่านะครับ เจ้าพยัคฆ์ก็ซ้อมดีนะครับ ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ มวยดีนะครับศอกคมนะครับ ฟอร์มสด 3 ฟอร์มหลังชนะรวดนะครับ วันนี้เบียดเสียดสีไปแล้วนะครับเลทเปิดที่เจ้าพยัคฆ์ 3-2 ผมก็ยังมองว่าหน้าต่อเจ้าพยัคฆ์นะครับ อาวุธหนักแรงทุกลูกหลักเหลี่ยม IQ มวยดีกว่าหน้าเสือดีกว่านะครับ เจ้าซุปเปอร์ไบค์หายไปร่วม 7 เดือนนะครับ สภาพร่างกายมองว่ายังไม่เข้าที่ เป็นมวยเข่าก็ลำบากนะครับ ถ้าไม่ได้ชกบ่อยๆนี่มวยเข่านี่ลำบากมากๆเลยนะครับ ผมมอง เข้าไปที่เจ้าพยัคฆ์ไปก่อนนะครับ 3-2 เตะปังปังปังศอก ตุ้มตุ้มเผลอๆไป 6-7-1 แล้วก็แต่งตัวเอากันนะครับ มวยคู่นี้นะครับชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์ คู่ที่3นะครับ พุธที่แล้วที่ผมลงไปว่าผมชอบเจ้าเพชรสองภาควันนี้ขอเปลี่ยนไปที่นะครับวันนี้ผมไปเชียร์โดยเฉพาะเลยครับค่ายแปะมินบุรีนะครับ เจ้าเป็นต่อกันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับน้ำมุมแดงเลทเปิด 3-2 ไหลไป 7-4 แล้วนะครับ ไหลไป 7-4 พิกัด 142 ปอนด์เจ้าเป็นต่อมา ลดนิดหน่อยครับลด 0.3 ปอนด์นะครับส่วนเจ้า <coughs> เพชรสองภาคครับมาลด 1 ปอนด์นะครับก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับ เจ้าเป็นต่อวงนอกได้วงในดีครับแต่เสียเปรียบสรีระนะครับต่ำกว่า 3-4 เซนติเมตรนะครับ ส่วนเจ้าเพชรสองภาคครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับเข่าในล้วนๆเดินดุ้มด้อมเข้าไปนะครับผมมองไฟล่าสุดของเขานะครับแพ้ขาดเลยครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าเป็นต่อครับอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมเป็นมวยจังหวะเตะหนักต่อยแรงวงนอกได้วงในดีวงในมีกดคอเด้งตีครับลูกแก้ลูกกันเจ้าเป็นต่อดีกว่าครับ IQ สมองมวยดีกว่าโดยเฉพาะแข้งของเจ้าเป็นต่อครับ เดินเข้ามาโดนแข้งตุ้มตุ้มตุ้มศอกฟัน วันนั้นนะครับวันนั้นต่อยกันที่รวมพลคนสมุยนะครับเจ้าเป็นต่อชนะขาดเลยครับ3ยกก็ไป 5-6-1 พอยก4เข้ามาเจ้าเพชรสองภาคเดินกะจะมาคล้องคอตีเข่าโดนถีบลูกนั้นกระเด็นกระดอนเรียบร้อยแล้วครับหมดแรงเลยครับผมก็ชนะขาดลอยไปด้วย คะแนน 49-47 นะครับ วันนี้นะครับผมให้ไปที่เจ้าเป็นต่อจะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับเป็นต่อทีเด็ดของผมนะครับทีเด็ดติดดาวเป็นต่อนะครับ ส่วนมวยคู่เอกนะครับคู่เอกเป็นการแก้มือล้างตาเคยแพ้กันมาในมวยรอบปูนเสือนะครับเจ้าฉลามดำ ศิษย์นายกเอท่าสารานะครับพบกับ <coughs> หมูน้ำเงินชื่ออะไรวะ เจ้าฉลามดำนะครับเคยชนะมา2ครั้งนะครับเพชรสังวานนะครับน้ำเงินเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ วันนี้เจ้าฉลามดำก็ซ้อมอยู่ที่เดิมนะครับที่ค่าย สโชควิชัยนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิวเขาออกรวดเร็วนะครับหรือว่าฉายาอีกอย่างหนึ่งพระจันทร์ฉาย2นะครับ ชกทรงคล้ายกันเลยครับกับพระจันทร์ฉาย PK นะครับคล้ายกันมากๆเลยครับผมมอง วงนอกได้วงในดีหลักเหลี่ยม IQ มวยนะครับดีกว่าครับ อาวุธหนักแรงนะครับเขาออกรวดเร็วนะครับฉลามดำ ส่วนเจ้าเพชรสังวานก็เป็นมวยเปิดหน้าท้าแรกนะครับเป็นมวยหนักเตะหนักต่อยแรงศอกคมครับ แต่ประสบการณ์การผ่านมวยเจ้าฉลามดำจะดีกว่า แล้วก็โดยเฉพาะ หลักเหลี่ยม IQ หรือว่าพูดง่ายๆพูดตามภาษาชาวบ้านนะครับ สมองมวยดีกว่านะครับ ก็ ต้นๆก็ชอบยังไม่น่าเข้านะครับ เพราะว่า เจ้าเพชรสังวานครับหนักแรงทุกลูกครับ 1-2 ลุ้นได้ตลอดเลยครับ แต่ 3-4 เราเข้าไปที่ฉลามดำนะครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมา 2 ครั้งนะครับ ก็เป็นเจ้าฉลามดำครั้งแรก 114 ปอนด์ชนะขาดลอยนะครับ ครั้งที่ 2 มวยรอบขุนเสือนะครับตัดเชือกนะครับ 116 ปอนด์ก็เป็นฉลามดำเบียดชนะนะครับ วันนี้ต่อยกันที่พิกัด 119 ปอนด์ฉลามดำมา 119.4 ลด 0.4 ครับ ส่วนเจ้า เพชรสังวานมา 120.2 ลดเป็น 1.2 ปอนด์แต่ลดสบายนะครับ ทำน้ำหนักได้ดีมากเลยเด็กคนนี้นะครับทำน้ำหนักเก่งนะครับ มวยคู่นี้นะครับเบียดเสียดสีกันไปนะครับต้นๆยังไม่น่าเล่นครับ แต่ปลายๆนะครับ ผมชอบไปที่เจ้าฉลามดำนะครับ ฉลามดำนะครับ ทวนนะครับ ทวนมวยชอบนะครับ ผมยิงแดงเลยนะครับ ยิงแดงไปเลย คู่ที่ 1 ชอบไปที่เพชรประภาพร คู่ที่ 2 ชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูล คู่ที่ 3 ชอบไปที่เป็นต่อ กันศาสตร์แปะมินบุรีทีเด็ดนะครับ เจ้าเป็นต่อครับ คู่ที่ 4 ผมยังชอบไปที่เจ้าฉลามดำนะครับ IQ มวยหลักเหลี่ยมดีกว่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันนะครับ ใครที่อยากติดตามผมนะครับ ติดตามไปที่ YouTube นะครับ ต้นทีเด็ดมวยไทยครับ ต้นทีเด็ดมวยไทย หรือว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มผมนะครับ แอดไลน์ 092 449 6003 092 449 6003 ครับ แอดไลน์ไปนะครับ ผมมีมวยเด็ดยกต่อยกให้ ได้ลุ้นให้ได้ชมกันนะครับ บางทีผมชอบแดง ยกต้นๆครับ พอไปยก 1 ยก 2 เนี่ย ผมมองไปที่น้ำเงินแล้วน้ำเงินดูดีกว่า ผมก็จะให้เล่นไปที่น้ำเงินนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามทาง Facebook ครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ต้นทีเด็ด มวยไทย7สีครับ ต้นทีเด็ด7สีนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากด้วยนะครับ ฝากพักยกนะครับ พักยกของผมนะครับ แอดไลน์ TIG 88นะครับ แอดไลน์ TIG 88หรือว่า แอดไลน์เบอร์ผมก็ได้ครับ 092 449 6003 092 449 6003 นะครับ บอกว่าเดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์ให้นะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมมวยรักมวยชอบนะครับ ชอบไปที่เจ้าเพชรประภาพร วงนอกสูสีวงกินกันที่วงในนะครับ ชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจังหวะดีกว่าหลักเหลี่ยม IQ มวยดีกว่านะครับ ชอบไปที่เจ้า เป็นต่อ แปะเมนบุรีนะครับ หนักแรงทุกลูกครับ วงนอกได้วงในดีรวดเร็วกว่านะครับ มีแข้งหนักหน่วงนะครับศอกคมนะครับ ส่วนคู่ชกก็เป็นมวย เข่าในล้วนๆเลยครับ กว่าจะกดได้ก็ โดนแข้งไปอิ่มแข้งแล้วแหละผมดูทรงนะครับ ชอบไปที่เจ้าฉลามดำครับหมดยกสองค่อยเข้านะครับ ฉลามดำ นายกเอทัศลาวันนี้เขาหวังว่าจะมาแจ้งเกิดนะครับ พบกับคู่ปรับเก่า ผมมองว่าวัวเคยค้าม้าเคยขี่นะครับ เจ้าฉลามดำจะเอาตัวรอดได้นะครับ เบียดเบียดชนะนะครับ แต่ไม่ มองว่าไม่ถึงกับขาดนะครับ เพราะว่าเจ้าเพชรสังวานเขาเป็นมวยจังหวะหนักอาวุธรุนแรงนะครับ นี่แหละครับ ผมก็ชอบไปที่เจ้าฉลามดำผ่าน2ยกเข้าไปได้ครับ จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ หลักเหลี่ยมดีกว่านะครับกว่าเจ้าเพชรสังวานเข้าไปต่อยหมัดได้ก็โดนหักล้มหักเทนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆครับ